อนนี้มีความรู้สึกว่าดีขึ้น ดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็เรื่องเดิน
จ้ะ
ก็เดินไกล
จ้ะ
จากที่พูดไม่ได้เลย ตอนเนี้ยก็พูดได้เยอะ
อืม เพราะว่าตอนแรกคุณพ่อไม่ได้พูดกับอาจารย์เลยเนาะ เพราะว่าพูดไม่ได้เลย
ใช่
และซึ่งตอนเนี้ยพูดได้ขนาดนี้คือเหมือนปกติเลยนะคุณพ่อ
ถูก ก็ผมก็ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
เออ สาธุค่ะ คุณพ่อดีใจไหม
ดีใจดิ
สาธุค่ะ ลูกๆหลานๆภรรยาว่ายังไงบ้างคะ
ก็เขาก็เห็นการเปลี่ยนแปลงแบบที่ไม่เคยเห็นไง จากที่
สาธุ
นอนติดเตียงอยู่
ค่ะ
แล้วหลังจากที่กินยาได้ขวดแรก ไอ้ขวดเล็กหมด
ชุดเล็ก
ใช่ สั่ง
อืม
ใหญ่มา
ค่ะ
ตอนนี้ชุดที่สองก็กินไปขวดหนึ่งแล้ว ไอ้
ค่ะ
ไม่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 ชุดที่สองเนี่ยกินไปแล้วสองขวด
จ้ะ
แล้วก็สั่งใหม่สั่งใหม่ตอนเนี้ย
จ้ะ
กินไปแล้วขวดหนึ่งแล้วก็กำลังอีกอีกกินอีกขวดหนึ่งอะ
จ้ะ <chuckles> จ้ะ รวมๆแล้วคุณพ่อกินยาอาจารย์มาเนี่ยคาวตองเทพาดลมายังไม่ถึง น่าจะยังไม่ถึงสามเดือนเนาะ
ใช่
อืม น่าจะสองเดือนสองประมาณสองเดือนได้เนาะคุณพ่อเนาะ
ยังไม่ ประมาณนั้น
ค่ะประมาณนั้นสองเดือนแล้วเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้เนี่ย โอ้ดีใจใจดีใจกับคุณพ่อก็ดีใจแทนลูกหลานคุณพ่อด้วยนะคะ
ก็เดินไปกลับตีซะรวมร่วมสองกิโลนะฮะ
โอ้โห เดินไปกลับร่วมสองกิโลซึ่งก่อนหน้านั้น
เดินไม่ได้
เดินไม่ได้ คือ
คือมัน
อืม
มันเป็นอย่างนี้
ค่ะ
นิ้วตีนโทษนะ
ค่ะ ค่ะคุณพ่อ
นิ้วมันกกันอะไรวะเก่ง
มันเกร็งมันเกร็งบิด
ใช่
อ่า
นิ้วมันใช่ มันเดินเดินไปเนี่ยมันคอยจะจิกดินอยู่ตลอดเวลา
อืมพอเดินไปแล้วมันจะงุ้มเข้า มันเกร็งมันบิด
ถูกต้อง
มันก็ทำให้เราอ่ะไม่มั่นใจในการก้าวแล้วก็เดินถูกไหมคะ
ถูก ใช่
อืม
แต่ตอนเนี้ยใส่รองเท้าบ้าง บางทีก็เดินตีนเปล่า
จ้ะ
ไปได้ไกลอะ
จ้ะสาธุค่ะอู้ยอาจารย์ดีใจจังเลยคุณพ่ออู้สาธุสาธุ
ใช่
ดีใจดีใจมากเลย
กินประมาณ สิบ ซีซีเนี่ย
จ้ะ
ประมาณ แต่ผมว่ามันมากกว่า สิบ ซีซี
น่าจะสิบห้าเนาะ
กิน เออ น่า ประมาณนั้น
ครึ่งแก้วดูดูดูแล้วน่าจะประมาณสิบห้าค่ะ
รู้สึกว่านอนได้ดี แล้วก็ท้ายเท้ามันปวด แล้วก็ถ่ายได้ดี แต่
สองเดือนได้ขนาดนี้เนาะพ่อเนาะเดี๋ยวสองเดือนอีกต่อไปเนี่ยปลอเลยล่ะอาจารย์ว่า
เออ ผมก็โมทนาสาธุ อยากให้เป็นอย่างนั้นไง
สาบุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะคุณพ่อค่ะสวัสดีค่ะ